พวกข้าราชการในกระทรวงมันก็จะพาพวกเนี้ยพวกหน้ารัฐมนตรีใหม่ๆนะหลายคนไม่ใช่ดร.พีรพันธ์คนเดียวรัฐมนตรีหน้าใหม่ๆเนี่ยจะเสร็จทุกรายผมบอกดร.ระวังให้ดีนะเว้ยเฮ้ยนะพรรคพวกการอาจารย์เป็นครูบาอาจารย์ผมเป็นเพื่อนผมเป็นพี่ผมเนี่ยต้องคุยให้ฟังถ้าไปเชื่อพวกคาดการณ์ว่าจะตกท่านใช่ครับนายครับท่านครับก็จะพาพวกเขาเรียกอะไรนะพวกผู้รับเหมาพวกอะไรในกระทรวงตีนลงตีนกระทรวงเนี่ยนะมาพบมาเข้ามาหาใช่ไหมแต่คนที่เป็น คืออย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้อันตรายผมก็บอกดร.แล้วรัฐมนตรีหน้าใหม่เกือบทุกคนนะ
ค่ะ
จะเป็นเหมือนกันหมดอะไม่ทันแล้วดร.พีรพันธ์ผมเป็นห่วงพี่น้องยโสธรในรบครับผมเป็นห่วงดร.พีรพันธ์ว่ะ กลัวไม่ทันคนนะ ใช่ไหม
แต่ว่าท่านเองก็เก่งกฎหมายพอสมควรเงี้ยใช่
เป็นคนเก่งครับเป็นคนดีเป็นคนดีดร.พีรพันธ์เป็นคนดีทีเดียวเลยแหละเป็นคนดีที่น่ากราบไหว้เลยแหละแต่
ค่ะ ค่ะ
กลัวจะไม่ทันในพวกคาดการณ์หน้าห้องในกระทรวงอะไรต่างๆมันจะมาปู้ยี่ปู้ยำแล้วคนที่รับกรรมก็คือประชาชนนะไม่ใช่ดร.พีรพันธ์
อืม
นะฮะมันเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ก็บอกวันนั้นผมก็บอกตรงๆว่าเฮ้ยดรคุณดรอยู่ไม่นานนะอย่างนี้พัง
ค่ะ
แล้วก็รัฐมนตรีใหม่ๆคนอื่นๆด้วยพังนะระวังให้ดีนะเว้ยใช่ไหมถ้ามันเขาตั้งตัวไม่ทันนะ
ค่ะ
รัฐมนตรีไปใหม่ๆนะอาจารย์พีรพันธ์แกเป็นครูบาอาจารย์นะ
ค่ะ ค่ะ
คล้ายๆอย่างเงี้ยทีนี้ก็มาดูองคาพยพทั้งหมดไงองคาพยพทั้งหมดก็เหมือนที่ผมบอกพยายามเปรยไงใช่ไหมคนที่มันต่อสู้ร่วมรบพวกเราเนี่ยนะพอได้พูดอะไรนิดหน่อยมันลำเลิกบุญคุณลำเลิกบุญคุณนี่ไม่มี ไม่เคยลำเลิกบุญคุณถ้าลำเลิกบุญคุณป่านนี้ไม่ต้องมาพูดน้องหญิงจตุพรก็นั่งอยู่ที่บ้านเฉยๆเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไปไหว้ผมไหว้พระทำบุญว่าไปนะฮะไปปาสงไปอยู่เฉยๆไม่ต้องมาพูดมาตักมาเตือนอะไรกันเลยนะ
ค่ะ
รัฐบาลก็ไปไม่ได้แล้ว ที่พูดนี่ด้วยความหวังดี ผมก็พูดผมก็เรียนตรงๆผมก็พูดไม่ใช่แรงอะแต่พูดผมก็พูดมาหลายครั้งแล้ว ก่อนที่มาวันนี้ก็เมื่อวานวันซืนก็หนังสือพิมพ์ออกก็ผู้หลักผู้ใหญ่โทรมาเยอะนะพี่พันดงพันเด็ดเอ้ยใครต่อใครหนังสือพงหนังพิมพ์หลายฉบับนะพรรคพวกเพื่อนพ้องน้องพี่ในสื่อมวลชนและในนักการเมืองต่างพรรคต่างกลุ่มต่างเหล่าเฮ้ยคุณพูดอย่างนี้ได้ไงแม้กระทั่งคุณพี่ไพวงศ์ นะไพวงศ์เจ้าของโบนันซ่าพ่อของสงกรานต์นะ
ค่ะ
<coughs> ผมก็บอกว่าพี่อย่างเงี้ยผมก็บอกพี่บางทีผมต้องพูดบ้าง เพราะผมเคยบอกเสมอไงนายกทักษิณนี่ท่านไปไหนมาไหนโอ้ทั่วโลกให้การยอมรับทางด้านเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์ให้มาเป็นที่ปรึกษาได้รับสายสะพายชั้นสูงของแต่ละประเทศนั้นๆนะได้รับเครื่องราชได้รับเข้าการเข้าเฝ้าประธานาธิบดีหรือว่ากษัตริย์ยุวกษัตริย์อะไรก็ว่าไปนะเข้าพบเข้าเฝ้ากันหมด น้องสาวท่านได้ทำงานอย่างเลอเลิศประเสริฐศรีเก่งสง่างามให้แก่ประเทศ เรียนตรงๆนะ ครั้งนี้ท่านจะถูกหลอกอีกครั้งหนึ่ง
อัน
จริงๆและเจ็บปวดรวดร้าวที่สุดท่านเชื่อผมเลย
ค่ะ
อย่าไปเชื่อไอ้พวกขุนทหารขุนศึกที่มันบอกว่ามันจะไม่ปฏิวัติ ต่อให้ไอ้ทหารคนนั้นเสียขานประสาทหูมันดับหูตามันบอดมันความจำเสื่อมมันก็ไม่กล้าพูดและมันก็จะไม่พูดว่ามันจะปฏิวัติรัฐบาลไม่มีใครนะยืนกันเพราะผมเป็นคนพูดตรงไปตรงมาและพูดชัดเจนพูดไม่ได้ต้องการหวังอยากจะไปเป็นนู่นไม่มีฮะผมก็อยู่ของผมอย่างนี้สบายดีแล้วใช่ไหมก็อยู่กันอย่างเงี้ยและผมก็บอกว่าเฮ้ยไอ้เรื่องอย่างเงี้ยมันต้องเจรจาความคุยกันนะฟังกันหน่อย
ค่ะ
มันทำนองเหตุการณ์ใกล้เคียงที่เข้าสู่โหมดเมื่อปี 49 ตอนนั้น300กว่าเสียงนะน้องหญิงนะ
ค่ะ
300กว่าเสียงนะ ยังเอาไม่อยู่เลย
อืม
ใช่ไหมนี่ เรารบกันกับป๋าปงป๋าเปรม ทำนองในยะแบบแต่ละคนห้อมล้อมของท่านนายกแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยไปคุยกับนายกเปรมเฉยอย่างเงี้ยเฮ้ยอย่างงี้ไม่ได้ เขาหลอกคุณอีกอะ เพราะว่าก็วางแผนวางชั้นวางตอนไม่เรียบร้อย องค์กรอิสระก็สำแดงฤทธิ์สำแดงเดช
ค่ะ
มันคิดกันอาจหารคิดว่าหนึ่ง ให้ ไอ้วสันต์สร้อยเหม็นสร้อยพิสุทธิ์อะไรเนี่ยลาออก ดีทำไมมึงไม่เพิ่งลาออกคนเดียวลาออกทั้งคณะไปเลยตั้ง9คน10คนมึงออกไปเลยแล้วไปไกลๆแผ่นดินและไกลๆคนเสื้อแดง ใหญ่ออกคนเดียวออกมันมีนัยยะนั่นเอง
ค่ะยังไงคะพี่หมู
ก็มีงานรอรับอยู่ไงเฮ้ยมึงออกมาบอกโอ๊ยภารกิจเสร็จสิ้นแล้วไม่ใช่ภารกิจหนึ่งอ๋อจะมาเรื่องมาตรา68จะต้องมาดักหนึ่งนี่เอาตัวเข้าคุกก็ได้ได้ต่างๆนี่ก็เข้ามา2-3
คือ
รอบแล้วนี่ใช่ไหมถอนมากงไม่ว่าการมึงบอกภารกิจเสร็จจริงๆไม่ใช่นะนั่นบางเรื่องเนี่ย ไอ้สร้อยเหม็นเนี่ยพิวัสันเนี่ยมันเกินกำลังมันเกินกำลังมันก็ต้องเอาคนอื่นมาแทนก็คือเอาไอ้รูนไอ้ที่ผมเรียกไอ้รูนได้เพราะว่ามันไปซาวน่าที่เดียวกับผมที่สี่แยกบางหินเนี่ยแหละครับ
จรูนอินทจารย์
จรูนอินจานนั่นแหละอินทจานบ้าบอคอแตก ลูกน้องของพวกประธานองคมนตรีคนนึงเนี่ยไม่ใช่คนนั้นก็คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์นั่นแหละมันรับเรื่องมาแล้วว่าที่จะมาเช็คบิน312สสและสวไง เขาตั้งฉากกันมาเรียบร้อย
อืม
ใช่ไหมเพื่อความสง่างามเพราะภารกิจรีบด่วนเร่งใช้
ค่ะ
เปรมติณสูลานนท์วางแผนที่จะให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุข ลาออกจากการเป็นองคมนตรี
ตำแหน่งก็ว่างลง
ก็ตำแหน่งก็ต้องว่างลงแล้วก็ไอ้นี่ก็ไปเสียบ ก็แค่นั้นน่ะถามว่าทำไมโดยองคมนตรีเนี่ยเกษียณอายุราชการก็เมื่อตอนท่านถึงแก่อสัญกรรม
ค่ะ
ทุกท่านนะฮะก็เป็นอย่างนั้นหรือจะลาออกด้วยตัวเองก็ได้นะฮะก็มีสองทางแต่ครั้งนี้ก็ที่ผ่านมาพลเอกชลิตท่านก็เห็นไหม
ค่ะ
เติบใหญ่มาในวงการทหารก็บุญบารมีของคนที่ชื่อเปรมติณสูลานนท์มาตลอดอยู่แล้วครั้งนี้ก็เลยเฮ้ย พอละคุณเห็นไหมคือที่ผ่านมาพลเอกชลิตท่านก็มีความเป็นคนที่นายชายชาติทหารที่ค่อนข้างจะมีศักดาและก็มีแสนยานุภาพและมีเกียรติศักดิ์ในตัวของท่านเองพอทำตัวออกห่างเหินหน่อยก็จะเอาไอ้วสันต์แก้วพิสุทธิ์ไอ้วสันต์สร้อยเหม็นนี่แหละจะเข้ามาเสียบแทนผมก็เลยตั้งคำถามต่อความคิดชั่วๆอย่างนี้เนี่ย ความคิดชั่วๆอย่างนี้ของพลเอกเปรมมึงคิดได้ยังไงถามจริงๆวะ เพราะอำนาจอันนี้อำนาจในการแต่งตั้งเนี่ยเป็นอำนาจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอ๋อแน่นอน ถูกต้องไม่ได้ผิดตรงที่ว่าการกลั่นกรองในเบื้องแรกประธานองค์ตรีเป็นคนกลั่นกรองแต่ถามในทางลึกมึงก็ไปประชุมกันที่ไปคุยกินข้าวที่บ้านในปีไงมาลากุล ก็มึงกินในตรงนั้นเป็น safe house มาโดยตลอดกี่ยุคกี่สมัยแล้วครั้งนี้ก็อีกแล้ว เพราะเขาถือว่าฮวงจุ้ยมันดีที่นั่น
อืม
ถ้าคุยที่บ้านนั้นรัฐบาลล้มทุกที
อ๋อเหรอคะ
รัฐบาลบ้านนี้รัฐบาลล้มทุกที คิดชั่วได้ขนาดนั้น
อืม
จะเอาคนนั้นคนนี้เข้าคนนี้ออกเฮ้ย ยังไงวะ
แล้วการที่นายวสันต์ไปนั่งเป็นองคมนตรีมันจะมีผลอะไรต่อรัฐบาลยังไงล่ะคะ
ก็ตอบแทนเป็นค่าตอบแทนเฉยๆเป็นค่าตอบแทนที่ถือเป็นเกียรติศักดิ์วงศ์ตระกูลเอาละส่วนดีของวสันต์ก็มีไม่ใช่ไม่มีก็หลายครั้งวสันต์ก็พยายามเปรยมาแล้วว่า
อ๋อเป็นแค่
ก็ไอเนี่ยนะฮะไอรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆมันก็พูดก็บุญกรรมเจ้ากรรมนายเวรมันตามฉีกปากให้มึงพูดไง
กรณีของนายกสมัคร
เป็นอย่างนั้นผมก็บอกเฮ้ยไออย่างนี้มันอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วบอกว่า3 วันเวลา3 เวลาหลังอาหารจตุพรล้มเจ้าณัฐวุฒิล้มสถาบันใช่ไหมมันเป็นอย่างนั้นและพวกมึงอ่ะผมโทษจริงๆให้ตายเลยว่าเรื่องนี้ คุณบอกคุณจงรักภักดีคุณคิดได้ยังไงว่าจะปลดคนนั้นจะเปลี่ยนคนนั้นเข้าไปทั้งที่ในอยู่ในพระราชอำนาจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มึงอยู่ราชวงศ์ไหนว่าเปรมติณสูลานนท์ผมเนี่ยเคืองจริงๆนะแล้วคิดดูพอเสร็จปุ๊บเอาละเห็นไหมแต่ละคนแต่ละคดีน้องหญิงดูมันเป็นตัวอย่างที่
ค่ะ อืม
ชัดเจน
ค่ะ
ชัดเจนที่สุดคดีจตุพรฟ้องไปยกฟ้องเห็นไหมฟ้องหมด
สมาชิกภาพความเป็นสสของ นายอภิสิทธิ์ตอนนี้ยังคาอยู่นะคะเป็นเรื่องสำคัญ
ยังคาอยู่ก็เรียกจริยธรรมไอ้บ้าไอ้ผมไม่อยากเวลาไประยองผมไม่อยากจะผ่านผมไปชนแล้วผมอ้อมไปกับอำเภอแคลงเลย
ทำไมคะ
ไม่อยากผ่านอำเภอศรีราชาไอ้บ้าทะลึ่งไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ศรีราชาเป็นซวยอ่ะมัน
ค่ะ
เกิดชีวิตบัดซบมันตั้งแต่ไหนแต่ไรไอ้หัวล้านไอ้พวกเนี้ยใช่ไหมไอ้บ้า ทะลึ่งดูสิน้องหญิงเนี่ยก็ถามเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปสอบบิ๊กแจ๊สและผู้กองแจ๊สผมก็ แล้วมันผิดตรงไหนวะถามผมถาม
พี่หมูลองกรองดูดีๆว่าในกรณีของนายอภิสิทธิ์ที่ทั้งหนีทหารนี่ผิดมากเลยนะคะหนีทหารแล้วก็ปลอมแปลงเอกสารทางราชการความผิดชัดเจนและมนตรีกระทรวงกลาโหมเซ็นเรียบร้อยแต่ว่าในกรณีการติดยศการได้มาหรือว่าการเลื่อนซึ่งยศและตำแหน่งนั่นหมายความว่ามีทั้งความรู้ความสามารถแล้วก็อายุได้แต่การจะให้ใครติดมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งอันไหนมันผิดมากกว่ากัน
ก็ปลดแล้วน่ะ อืม อืม คือกา รประดับยศครั้งแรกเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านจะระดับตั้งแต่นายพลตรีขึ้นไปเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็จะพระทานยศให้ด้วยพระองค์เองด้วยพระอำนาจก็เอาเขาเรียกว่าอัญเชิญคทาตรีจักรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มา ประทับที่บาก็ถือว่าจบสิ้นพิธีและหลังนั้นก็ไฟก็คือประดับกันไม่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ต่อ ค่ะ
ก็เสร็จปุ๊บก็ คุณก็เป็นพลตรีตั้งแต่วันนั้นพลโทวันนั้นไปก็ว่าไปแต่การที่ผมจะไปให้พ่อแม่ผม
ค่ะ อืม
นะฮะหรือคนที่ผมมีเคารพนับถือใครก็ได้ คุณจะอยู่ในคุกก็ได้ผมก็ไปผมคุณมีบุญคุณผมคุณแตะบ่าให้ผมหน่อย เพราะผมเคารพคุณนะคุณแต่ครั้งที่คุณอยู่ในคุกแต่ผมก็คิดว่าคุณเป็นนักโทษที่ผมนับถือ ใช่ไหม ได้หมดนักหญิง นั่นมันขัดจริยธรรมตรงไหนไว้ศรีราชาบ้าไม่ได้ไอ้ซอสศรีราชานี่เลอะเทอะมันไม่เข้าเรื่องเข้าราวนั่น
แต่ว่า มันก็ทำให้สังคมได้เห็น
เห็น
วัดระดับความน่าเชื่อถือของแต่ละองค์กร่นะคะ
มันไม น่าเชื่อถือมานานแล้วที่เรามาบ่นมาบางทีมันบอกเราพร่ำมันก็พร่ำก็พร่ำว่าฮะโทษนะก็เรื่องจริงอ่ะก็มึงไอ้บ้าถ้าเรื่องทั้งหมดเทียนู่นก็ถอดนู่นมาเนี่ยผมเลยบอกเนี่ยนายกปูก็เข้าไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหมทีนี้ท่านจะไปช่วยหาไอ้สด48หรือสด9อะไรให้มึงแทนมึงไงไอ้บ้า ก็มึงก็หนีนะมันก็ปลดแล้ว ไอ้ศรีราชาไม่เห็นมันกระดุกกระดิกอะไรเลยไอ้บ้ามึงอ่ะใช่ไหมดีคือดีบ้างๆไอ้รูนมึงชวนไอ้ศรีราชามานี่หน่อยมึงจะนี่จะนั่งเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญได้บ้าเนี่ยเพราะอะไรมันจะมาปลดไอ้312ท่านสสที่ยืนเคียงข้างประชาชนไง
อ้าวแต่ก็มีเรื่องการพิจารณาสมาชิกภาพนายอภิสิทธิ์ด้วยเหมือนกันที่ร้องอยู่ศาลรัฐธรรมนูญ
ที่จะ บ้ามันคอยดูแต่มันนู้นนะเลือกตั้งใหม่ไม่รู้กี่รอบมันยังมันไม่ถึงวาระเร่งด่วนฉุกเฉินอะไรของว่าของบ้าเพราะพวกนี้มันกูจะเอาอย่างนี้มึงมีอะไรเปล่ามันจะคิดอย่างนี้ไง
ติดในข้อกฎหมายอยู่ก็เลยพิจารณาไม่ได้
ติดเรื่องนู้นเรื่องนี้ นะพี่น้องประชาชนเราก็ถึงบอกไงพวกผมเนี่ย พยายามย้ำเตือนจุดยืนผมไม่ได้มาลำเลิกบุญคุณอะไรแทนคุณจตุพรผมไม่ได้มีอะไรแต่อย่าไปผูกพันกับคุณจตุพรสงสารแค่นี้มันก็ <laughs> พวกแตกแล้วภาระมันเยอะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เอาเป็นว่าอย่างนี้เลยผมมาขอกุญแจเนี่ย ไขประตูคุกเท่านั้นแหละครับ
เดี๋ยวเรื่องนี้เราจะพูดคุยกันต่อในช่วงหน้านะคะพักกันครู่เดียวค่ะ
หาคำลิงเห็นลิงหลอกเจ้าเห็นหน้ากากขาวเดินเกลื่อนถนนปากด่าทักษิณและพูดวินเดินวนมันแปลกพี่คนไม่รู้ว่าคนหรือเจ้า ก็ไอคนหน้าตาเดิมเดิมมาชอบทำตัวเฮิมเคลิมสวมใส่เสื้อเหลือง วีรกรรมยึดสนามบินยึดทำเนียบเหยียบสิ้นแบ่งกล้ามขับเมืองพอไม่มีใครกล้าใส่เสื้อเหลืองจึงคิดสร้างเรื่องคนหน้ากากขาวหาคำลิงเห็นลิงหลอกเจ้าเห็นหน้ากากขาวเดินเกลื่อนถนนปากด่าทักษิณและพูดวินเดินวนมันแลกพิกลไม่รู้ว่าคนหรือเจ้า หรือเขากลัวในระบบทักษิณเพียงเอ่ยชื่อได้ยินก็เป็นตาร้อนเผา ได้ยินเสียงให้คนลุกคนฉันชื่อทักษิณคนนั้นเขาดีดังเด่นดาวใครกันอ้างจงรักภักดีมาถึงวันนี้เขาใส่หน้ากากขาว ยุ่งจริงๆเหมือนลิงแก่ ยุ่งแน่แน่เมื่อเห็นลิงหลอกเจ้า ยุ่งจริงๆเหมือนลิงแก่ ยุ่งแน่แน่เมื่อเห็น